สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัญญาทองขัด อยู่โรงเรียนบ้านบางกระสั้น หนูเป็นประธานแกนนำโครงการรักษาศีลห้าของโรงเรียนบ้านบางกระสั้น วันนี้หนูจะมาบอกเส้นทางภาวะความเป็นผู้นำของนักเรียน ซึ่งมีนักเรียนที่ ลักษณะเก่งกล้าและดี 1. เป้าหมายการสร้างภาวะความเป็นผู้นำของนักเรียนที่มีคุณลักษณะเก่งกล้าและดี สอดคล้องกับความสนใจของนักเรียนโดยให้กิจวัตร7กิจวัตรความดีส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัย ความรับผิดชอบต่อหน้าที่คุณธรรม พัฒนาให้นักเรียนมีภาวะความเป็นผู้น่าตามคุณธรรม ตามลักษณะเก่งกล้าและดี 2. การสร้างวัฒนธรรม และองค์กรและการสร้างนักเรียนให้มีผู้นำในโรงเรียนด้วยกิจกรรมในโรงเรียน รักษาศีลห้าค่ะ ปัญหาที่ยังประสบอยู่พร้อมแนวทางแก้ไข การสื่อระหว่างทางกับนักเรียนครอบครัว ชุมชน เนื่องจากช่วงวัยที่แตกต่างกันมาก ทำให้การสื่อสารของนักเรียนกับครอบครัวชุมชนไม่ไปแนวทางเดียวกัน ผู้ใหญ่จะมองว่าเราการกระทำของนักเรียนสมัยนี้ ไม่เหมือนกับการกระทำของตนในอดีต ทำให้มีช่องว่างระหว่างการสื่อสารทางความคิด ที่มองต่างกันในแต่ละช่วงวัยไม่มั่นใจในตัวของนักเรียน การนำ7กิจวัตรความดี มานาบูลกับการพัฒนาโครงการคุณธรรมอื่น ๆ เรียนมากขึ้น เข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ไม่ลืมเนื้อหาที่ได้เรียนไป กล้าคิด กล้าแสดงออก กล้าที่จะตอบคำถาม และนักเรียนถ่ายทอดความรู้ในเนื้อหาวิชาการให้กับเพื่อนๆ นักเรียนได้อีกด้วย ส่งผลให้ประเสริฐผล และประเสริฐผลของการเรียนดีขึ้นเป็นลำดับ บรรยายความรู้สึกความประทับใจหรือเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในระหว่างดำเนินโครงการ ประทับใจในตัวนักเรียนทุกคนเป็นอย่างมาก เห็นถึงการพัฒนาในที่ดีของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนที่ดีขึ้น การกล้าแสดงออก ทางความคิดของตนเอง การมีน้ำใจ การช่วยเหลือผู้อื่น การที่ผู้เรียนได้นำ 7 กิจวัตรความดีได้ดังนี้ นักเรียนรักตัวเองรัก และครอบครัวชุมชนมากขึ้น เห็นได้จากการดูแลรักษาความสะอาด ของร่างกายสิ่งของ เครื่องใช้การเมืองมีพัฒนา ที่ดีขึ้นในการเรียนงานบ้านจิตอาสา